สโบ22 เว็บเกมออนไลน์ที่ดีที่สุดในตอนนี้ เล่นง่ายได้จริง มีทั้งบอล มวย คาสิโน เกมสล็อต และอื่นๆอีกมากมาย สมัครสมาชิกใหม่รับโบนัสสูงสุด 50% หรือชวนเพื่อนมาเล่นมากยิ่งได้มาก แอดเลย @22VIP สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ กลับมาพบกับนายแปลกแตกทุกสล็อตอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเกมสล็อตกันอีกเช่นเคยนะครับ ว่าแต่จะเป็นเกมอะไรเนี่ย ท่านผู้ชมก็คงรู้กันหมดแล้วนะครับ ก็คือมันน่าจะบอกไว้ตรงหน้าปกแล้วล่ะนะครับ โอเคมาวันนี้เนี่ยผมจะเล่นเกมของค่าย Iconic Gaming ก็แล้วกันนะครับ ค่ายนี้เลยนะครับ กดเข้ามานะ พอกดเข้ามาหน้านี้นะครับ หน้านี้ก็คือหน้าเติมเครดิตนั่นเองนะครับ เติมเครดิตเกม คือให้เราเนี่ยฝากเงินเข้ากับทางเว็บสโบ22 ก่อนนะครับ แล้วเงินของเราเนี่ยก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับ พอขึ้นมาตรงนี้เนี่ยก็ให้เรานะครับเติมเงินเข้าไปในเกมอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะเล่นเกมของทาง Iconic Gaming สัก 500 บาทก่อนก็แล้วกันนะครับ กดเติมเงินไปเลย เรียบร้อยนะครับ ก็ให้เลื่อนลงมาข้างล่างนะ หาเกมที่เราอยากจะเล่นนะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยผมจะเล่นเกม เอาเป็นอันนี้ก็แล้วกันนะครับ นี่โฮอี้ยิงดวงอาทิตย์อ๋อชื่อแบบเท่มากเลยนะครับ นี่มาดูกันนะครับว่าวันนี้เนี่ยนายแปลกจะทำแตกทุกสล็อตกันอีกหรือเปล่านะครับ ผมต้องรอชมนะกดเข้าไปเลย โอเคครับ นี่ก็คือหน้าตาของโฮอี้ยิงดวงอาทิตย์นะครับ ก็เป็นเกมสล็อตทั่วไปนั่นแหละท่านผู้ชมก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ถ้าใครเนี่ยยังไม่เข้าใจคำว่าเกมสล็อตก็ให้เข้ามาดูตรงนี้ก่อนนะครับ นี่ตรงนี้ขีด3ขีดนี่กดเข้าไป แล้วก็กดตรงตัว i ตรงนี้ครับปุ๊บเข้ามามันก็จะบอกเลยนะครับว่าเล่นยังไงนะครับเอาไว้นะอันนี้เขาจะก็เรียกว่าเป็นตัวเชื่อมนั่นเองนะครับ ก็สามารถเชื่อมกับสัญลักษณ์ทุกอันได้ทุกประเภทนะครับ นี่ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นโบนัส free spin นะครับก็คือเป็นการหมุนฟรีนั่นเองนะครับถ้าเมื่อ Y ปรากฏนะครับด้านซ้ายหรือด้านขวาของตัวธนูนี้ก็จะได้รับ2เท่าของยอดเดิมพันนะครับและถ้าหากติดกันทางซ้ายทางขวาก็จะได้รับ10เท่าเลยนะครับผม โอเคนี่ครับมันก็จะมีบอกนะครับว่าถ้าคันธนูติดกับ Y เนี่ยก็จะได้โบนัส free spin มา9ครั้งนะครับอะไรประมาณนี้นะครับเข้ามาศึกษาเองได้เลยเป็นภาษาไทยหมดเลยนะครับนี่ โอเคครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเครดิตพนันเกมนะครับที่เราเติมเข้ามาเมื่อกี้นะครับนี่ผมเติมมา500ก็จะมีอยู่500นะครับตรงนี้ก็จะเป็นเดิมพันรวมนะครับอันนี้ก็สามารถเพิ่มได้นะครับเดี๋ยวขั้นต่ำอยู่ที่1บาทนะขั้นต่ำเว็บนี้อยู่ที่1บาทนะครับก็สามารถเพิ่มมาได้นะคูณ2คูณ3คูณ10คูณ20คูณ50อะไรก็ว่ากันไปนะครับผมโอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะเล่นสัก1บาทนะครับเล่นขั้นต่ำไปก่อนนะ กดหมุนไป1ที่ ยังไม่ได้อะไรนะครับเดี๋ยวผมเพิ่มเป็นสัก5บาทแล้วกัน นี่กดเข้าไปก็ยังไม่ได้อะไรเหมือนเดิมนะครับมาแล้วครับได้20บาทเมื่อกี้เห็นไหม เล่นกันง่ายๆครับเกมนี้ ได้ไม่ยากนะครับหมุนไปเรื่อยๆครับใจเย็นๆครับเกมสล็อตนี่มันแค่รอจังหวะเวลาเท่านั้นนะครับเวลาเหมาะเจาะนี่ก็คือได้ชัวร์ๆนั่นเองนะครับผม ใครนะครับใครที่สนใจเกมสล็อตนะครับอยากรู้จักเทคนิคดีๆนะครับอยากเล่นสล็อตแล้วแตกง่ายนะครับแตกเกือบทุกตาเนี่ยก็ให้กดติดตามช่องของนายแปลกไว้นะครับแตกทุกสล็อตแน่นอนนะครับชื่อนี้ได้มาเพราะโชคช่วยนะครับผมโอเคนะใครนะครับที่เพิ่งมาดูนะครับแล้วคิดว่าแตกทุกสล็อตจริงหรือเปล่าก็ให้ย้อนนะครับวิดีโอไปดูตั้งแต่วิดีโอแรกเลยนะครับที่นายแปลกทำมานะครับแตกทุกอันจริงๆนะ โอเคครับกดเข้าไปครับหมุนไปเรื่อยๆครับ และถ้าสำหรับใครนะครับที่สนใจเกมสล็อตแบบนี้นะครับก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างนะครับเข้าไปร่วมสนุกกันได้นะกดลิงก์เข้าไปก็ไปแอดไลน์แล้วก็ไปสมัครกับทางเว็บสโบ22กันได้นะครับผมแอดไลน์ไปก็จะมีพนักงานนะครับคอยแนะนำวิธีการสมัครนะ ตอนนี้ตังกูลดหวบเลยเนี่ย ดูครับตอนนี้ ยังไปไม่ถึงไหนเลยนะครับตั้งเป้าไว้ว่าจะเอาสัก1,000นะไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่านะท่านผู้ชมมาดูกันครับเดี๋ยวผมขอเพิ่มเดิมพันไปสัก10 บาทนะนี่กดตรงนี้เลย หมุนไปเรื่อยๆครับวันนี้คอแห้งนะรู้สึกคอแห้งโอเคโหได้มา5 บาท5 บาทก็มานะเนี่ย ครับก็หมุนไปเรื่อยๆนะผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะท่านผู้ชมถ้าผมเงียบก็คือก็เงียบนั่นแหละคือไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเนี่ย <laughs> โอ้ย นี่ครับก็หมุนไปเรื่อยๆครับเล่นจริงนะครับเกมนี้เล่นจริงแจกจริงนะครับเว็บนี้ ต้องเว็บนี้เท่านั้นนะครับสโบ22นะเว็บนี้เท่านั้น อากาศร้อนนะช่วงนี้ท่านผู้ชมจริงนี่ขนาดอยู่ห้องแอร์นะเหงื่อผมแตกพลั่กเลยเนี่ย โอ้โหดูเงินกูสิเนี่ย ดูท่านผู้ชมโอ้ขึ้นมาแล้วเมื่อกี้ลดไป200เลยนะ ตอนนี้เหลือ310 บาทแล้ว300แล้ว ว้าย โอเคครับหมุนไปเรื่อยๆครับ ยังไม่มีอะไรใหญ่ๆเข้ามาเลยเนี่ยยังไม่มี big win ใหญ่ๆเฮ้ยมาแบบนี้วายกับคันธนูแบบนี้หมุนฟรีหรือเปล่า หมุนฟรีจริงๆครับ9 ครั้งนะโอเคครับแตะเพื่อเล่นหมุนไปเลย ได้วายมาตัวหนึ่ง1 บาท ได้มาอีกไหมได้วายตัวที่2แล้วครับ ดูครับจะได้เท่าไหร่ตอนนี้31 บาทแล้ววายตัวที่3มา51 บาท วายตัวที่4มาเป็นเท่าไหร่51 บาทเหมือนเดิมวายตัวที่5ครับ ดูครับ3 ครั้งวายตัวที่6ได้มา180 บาทตอนนี้มีเงินทั้งหมด258 บาทนะครับ เหลือ2 ครั้งเหลือครั้งหนึ่งเหลือครั้งเดียวครั้งสุดท้ายได้มาทั้งหมด438 บาทหรือเปล่าอีกครั้งหนึ่ง โอ้โหเป็น438 บาทจริงๆนะครับนึกว่าอีกครั้งหนึ่งมันจะมีอะไรนะ big win แตกนะครับเห็นไหมเล่นกันง่ายๆท่านผู้ชมนั่งแป๊บเดียวเนี่ยได้เงินมาแล้วเนี่ย100เนี่ยจากทุน500เนี่ย สามารถถอนได้เลยนะครับเนี่ย โอเคครับกดหมุนไปเรื่อยๆครับ ก็ใช้วิดีโอนี้เป็นการตัดสินใจนะว่าจะเล่นหรือเปล่านะ สำหรับใครนะครับที่กำลังลังเลนะว่าจะเล่นดีหรือเปล่าเกมสล็อตเอามาหลอกหรือเปล่านะครับไม่ได้หลอกนะเชื่อในแปลกเถอะจริงๆนะครับเล่นน้อยๆไปนะครับท่านผู้ชม เล่นน้อยๆนะครับแล้วเราจะได้มันเองนะครับเกมสล็อตนะ มันไม่ใช่การพนันนะท่านผู้ชมมันเป็นสล็อตอะ คือถ้าใครอยากเล่นนะถ้าใครอยากรวยก็เล่นไปดิถ้าใครไม่อยากเล่นก็คือไม่ต้องเล่นก็แค่นั้นเองนะครับ เนี่ยก็เอาสิ่งดีๆมาแนะนำเนี่ย เนี่ยเห็นไหมตอนนี้ เหลือ400บาทเหลือ410บาทนะเหลือ410บาทเหมือนเดิม จะเพิ่มจะลดอยู่งั้นแหละโอ้ เนี่ยครับท่านผู้ชมใช้ดวงล้วนๆนะครับดวงล้วนๆนะไม่เกี่ยวกับฝีมือ ถ้ามีทุนนิดหน่อยครับ200ก็สามารถเล่นได้นะครับเพราะเกมนี้ขั้นต่ำมาอยู่ที่บาทเดียวเองนะ กดไปเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบนะเกมนี้บอกย้ำไปหลายทีแล้วเนี่ย อากาศร้อนครับช่วงนี้หัวก็ร้อนไปด้วยเนี่ย ดูนี่เนี่ยยิ่งเล่นยิ่งลดเว้ย ถ้าใครนะครับคิดว่าอันนี้เป็นการพนันนะก็ต้องไปคิดใหม่นะครับก็คือ ถ้าอยากเล่นก็แค่เล่นแค่นั้นเองนะผมแนะนำช่องทางดีๆให้คุณเท่านั้นเองนะครับคือมันดีกว่าหวยแน่นอนอ่ะดีกว่าหวยดีกว่าป๊อกเด้งดีกว่าอะไรทุกอย่างแน่นอนสล็อตเนี่ยดวงล้วนๆจริงๆนะเห็นไหมตอนนี้นี่เล่นจริงเสียจริงนะครับตอนนี้ผมเหลือ122บาทแล้วนะเนี่ยอย่างนี้ก็คือดวงไม่ดีละ คือทั้งหมด500เนี่ยผมก็ไม่เล่นละไปเล่นเกมอื่นแทนนะครับ โอเคโอ้โหจะหมดจริงๆเหรอเนี่ยฮะเหลือ59บาท49บาทเอาหน่อยสิ เฮ้ย นี่เพิ่งบอกเขาว่าไม่ใช่การพนันอยู่เนี่ย ตาย โอเคครับขึ้นมา100กว่าบาทแล้วครับโอเค เฮ้ย ยังดีที่ได้หายใจหายคอเอาแล้ววายมาแบบนี้เรียบร้อยครับหมุนฟรี9ครั้งนะ ดูสิว่าหมุนฟรีครั้งนี้เนี่ยผมจะได้เท่าไหร่นะ ครั้งแรกมาได้36บาทนะครับโอ้โหก็ถือว่าได้โอเคอยู่นะได้เยอะอยู่นะครั้งที่2ได้52บาทครับ เนี่ยหมุนไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชม เกือบหมดตัวแล้วกูเมื่อกี้ <laughs> ดีนะที่มันยังได้อะ เนี่ยถ้าแบบถึงพันเนี่ยผมก็จะหยุดเล่นเลยนะครับคือไม่โลภนะคือตั้งเป้าไว้ถึงพันก็คือพันก็คือจบนะครับนี่คือการเล่นเป็นนะครับ ไม่ต้องมีทรงมีสูตรอะไรท่านผู้ชมกดเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้เองจริงๆเล่นทีละน้อยทีละนิดนะจาก1บาทเพิ่มเป็น2เพิ่มเป็น10บาทอะไรก็ว่ากันไปนะครับ เนี่ยตอนนี้ดูสินะได้มาทั้งหมดโห932บาทเลยนะท่านผู้ชม ดูสินะดูครับเมกะวินครับอย่างนี้เรียบร้อยครับอย่างนี้ก็ถึง 1,000 แล้วท่านผู้ชมครับจบแล้วอย่างนี้โอ้โหบอกแล้วครับเป็นไงครับนายแปลกแตกทุกสล็อตของจริงนะครับนี่เป็นเกมที่เท่าไหร่แล้วที่ผมแตกนะครับท่านผู้ชมนะเห็นไหมง่ายไหมท่านผู้ชม เรียบร้อยครับจบเลย จะเล่นหรือไม่เล่นนะครับให้วิดีโอนี้เนี่ยเป็นการประกอบการตัดสินใจนะ จริงๆท่านผู้ชมเล่นเถอะคือมันได้ง่ายจริงๆนะเห็นไหมท่านผู้ชมเนี่ยผมนั่งกี่นาทีเองอะ ได้มา 1,000 แล้วอะจาก500อะ คิดดูดีๆนะครับ จะเล่นหรือเปล่านะ โอเค เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็มาแค่นี้ก่อนนะครับ กลับมาพบกับนายแปลกอีกครั้งแน่นอนนะครับ เกมหน้านะว่าจะเป็นเกมสล็อตเกมไหนนะ แล้วจะแตกหรือเปล่านะครับ ก็ช่วยเอาใจช่วยนายแปลกกันด้วยนะในเกมหน้านะครับสำหรับโหอี้ยิงดวงอาทิตย์เนี่ยนายแปลกก็ขอจบการแนะนำเพียงเท่านี้นะครับนายแปลกไปถอนเงินก่อนนะสำหรับวันนี้เนี่ยนายแปลกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปแล้วสวัสดีครับ